ในฐานะผู้ชมเนี่ยคิดว่ามาฟังเรื่องปลาหมอคางดำที่เป็นตัวเอกในฝันร้ายของประชาชนนะตัวเอกในฝันร้ายของประชาชนเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเรื่องน่าจะเป็นกรมประมงเพราะว่าตั้งแต่ปี สี่เก้า จนถึงปัจจุบันตั้งแต่การอนุญาตนำเข้าตั้งแต่การเข้มงวดกวดขันตั้งแต่การปราบปรามและการแก้ไขและการฟื้นฟูล้วนแล้วแต่เป็นบทบาทหน้าที่กรมประมงทั้งสิ้นก็น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ส่วนผู้ร้ายของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นผู้นำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้นำเข้าจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรที่นำเข้ามาทั้งหมดคือผู้ร้ายของเรื่องนี้แต่ประเด็นก็คือว่าหนังเรื่องนี้พระเอกโดนยิงตายครับ พอหนังเรื่องนี้พระเอกโดนยิงตายปุ๊บมันก็เลยเป็นเรื่องเลวร้ายที่มันยังหาจุดจบไม่ได้ พอหาจุดจบไม่ได้วันนี้เรามาฟังมุมมองแตกต่างหลากหลายกันออกไปด้านหลังก็คือเอ่อมีพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านบอกว่า ทำให้มันเพิ่มมูลค่าขึ้นมา มันก็จะสามารถช่วยเหลือและแก้ไขได้แต่มูลค่ามันขึ้นเหมือนกราฟอะครับกราฟหุ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงพอมีกระแสขึ้นมาทีหนึ่งกรมประมงบอกว่าซื้อเลยยี่สิบบาท โดยชาวบ้านเฮไปแล้วยี่สิบบาทพอไปดูรายละเอียดห้าบาทขอค่าขนส่งนะอีกสิบห้าบาทไปหน้าแพไอ้สิบห้าบาทที่หน้าแพเนี่ยชาวบ้านขับรถมาเนี่ยตัดน้ำไปอีก หาว่าหนักน้ำหนักเป็นน้ำซะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเหลือค่าปลายเท่าไหร่ผมบอกว่าผมเคยเสนอไปแล้ว ผมบอกให้กลไกการรับซื้อเนี่ย เหมือนการรับซื้อข้าวครับ ข้าวสมมติรับประกันไว้ หมื่นห้าพัน เขาซื้อกันอยู่ท้องตลาด หมื่นสองพัน คุณซับซิไดซ์ไป สามพัน นี่ก็เหมือนกันครับปลาหมอคางดำถ้าเกิดเอกชนทั่วไปเขารับซื้อกันอยู่ห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทพี่น้องประชาชนบอกว่ารับได้อยู่ที่สิบห้าบาท ประมงซับซิไดซ์ได้ไหมครับไม่ต้องเอาไปเสียค่าน้ำมันไม่ต้องเอาไปเสียค่าอะไรเลยแล้วการประเมินเนี่ยอยู่กับเอกชนด้วยเอกชนเขาต้องการทำปลาป่นเท่าไหร่วันนี้เขาต้องการทำปลาป่นร้อยอ่าร้อยตันเขารับซื้อได้ราคาต้นทุนอยู่ เจ็ดแปด บาทประมงซับซิไดซ์อีกหกบาทเจ็ดบาท ประมงไม่ต้องไปให้ใครก็ไม่รู้เลยค่าน้ำมันขนส่งไม่ต้องขนเลยเขาขนกันเองก็ทำกันเองให้กลไกมันโฟลว์อย่างนี้แล้วสภาพตลาดมันก็จะเป็นปกตินะครับ คือปลาป่นขาดเขาก็รับซื้อเขาก็ซื้อขายกันโดยปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่วันนี้ที่มันเจ็บช้ำก็คือว่ามันมีการนำเข้าปลาป่นเข้ามาอีกนะทำให้ปลาป่นในประเทศไทยราคาต่ำเข้ามาอีกไอกระบวนการรับซื้อต่างๆที่พี่น้องประชาชนจะซื้อจะซื้อจะขายได้มันก็ไม่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมาฟังก็อยากจะมาฟังมุมมองแตกต่างหลากหลายกันออกไปวันนี้ผมก็ถือว่ามาได้ฟังมิติใหม่ๆนะมุมมองใหม่ๆแต่ก็ขอสรุป หนังที่ได้ดูวันนี้ ไม่ได้พาดพิงใครไม่ได้กล่าวหากรมประมงเกินไปแต่ว่าฟังสรุปท้ายเรื่องแล้วหนังยังไม่จบครับแต่ว่าผมมองดูท่าทางเรื่องนี้เนี่ยพระเอกโดนยิงตายแน่นอนผมครับ
ขอบคุณท่านสสกายครับเป็นการ